สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับแอนอีกแล้วนะคะที่ช่องแอนนาพาเลาะ Taiwan ค่ะวันนี้นะคะแอนก็มีนัดกับเพื่อนๆค่ะทุกคนวันนี้แอนมีนัดกับเพื่อนมาตกปลากันค่ะเราบอกกับเพื่อนว่าถ้าน้ำขึ้นนะคะเราก็จะตกปลาแต่ถ้าน้ำลงนะคะเราก็จะจับหอยกันค่ะทุกคนวันนี้แอนมีอยู่2อุปกรณ์ด้วยกันนะคะมีทั้งเบ็ดตกปลาแล้วก็อุปกรณ์จับหอยค่ะทุกคนเดี๋ยวแอนเอาอุปกรณ์จับหอยมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์การจับหอยของเรานะคะวันนี้นะคะเพื่อนบอกว่าถ้าน้ำลงนะคะเราจะมาจับหอยตลับค่ะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไอ้ตรงเนี้ย แอนถ้าตรงไหนมีน้ำนะคะแอนก็จะเอาฝั่งนี้นะคะครูดลงไปค่ะครูดกับทรายนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็คือสำหรับที่ตรงที่มันไม่มีน้ำค่ะทุกคนแล้วมีอีกอันนึง <laughs> เดี๋ยว เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเอามาให้ดู นี่อันนี้ใหญ่มาก <laughs> อันนี้คือจับแอนได้เลยนะคะทุกคนอันนี้เอาไปคูดเหมือนกันค่ะนี่คูดทราย 你要你拿那么大就你要去卖 <laughs> 你要拿去卖吗？
哎，这只很久了，
อ๋อ
这一只差不多30、40年了。
แอนถาม อ๋อเขาบอกว่าไออุปกรณ์นี้นะคะมัน 3-4 ปีแล้วนะคะทุกคน แอนถามเขาว่าเธอเอามาอะไรใหญ่จัง เธอจะจับไปขายเลยยังไง <laughs> นะคะทุกคน นี่ก็เป็นเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะทุกคน ดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย
啊，
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชียสวัสดีครับไฮโล เราก้องสวัสดีครับพี่เชีย อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับค่ะวันนี้ก็ตอนนี้มีกันอยู่3คนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีเพิ่มมาอีก1คนค่ะ ตอนนี้เพื่อนอีก1คนเขาก็ แบบว่าเขากำลังขับรถมาอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บค่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาถึงแล้วค่ะเมื่อกี้โทรมาถามว่าอยู่ตรงไหนกันนะคะ
ส
<laughs> แล้ว
วัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ 主要是拢这高架顶悬，
嗯。
嘛无做，嘛无做落来。
因为我6点来，他没上班，我就一直等等6点40分，这样还没有来。我再跑出去买东西回来，7点多，
哎，
甩下去，哎，
有
来了，
来了来了啊，
这个很多
嗯。
鱼很多。
连咬都不咬，对不对？
来那边坐啦，哎呀啊，
连咬都不咬，对不对？
不是不咬，
这边坐了，阿伯阿伯，这边坐了，
他是没有来啊，在这里有。
这里靠着，很乖，
准备要喝一瓶吗？
他很乖啦，他是看起来比较丑而已啊，他很乖。
准备要喝一瓶吗？不掉了，要不要喝？不要。
ทุกคนคะพอดีเราไม่ได้ตกปลาแล้วนะคะ พอดีมันช่วงนี้น้ำมันปลามันยังไม่ขึ้นมาค่ะ ทุกคนแล้วก็น้ำมันขึ้นมาแล้วก็
他在用那个网络啊录影啊，哎呀啊，给他们泰国的朋友看。
หอยก็ยังจับไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงค่ะพอด
会看这为什么要这样？
ี แอนมาเจอกับคุณตานะคะ คุณตาเขามา
没有必要。
对了，
嗯。
ตกปลาค่ะ อันนี้ก็ตกไม่ได้เหมือนกันค่ะเขาก็เลยมานั่งกับพวกเรา
现在你这叫人隔千里，手指一按，石头一划，不但听得到声音，还看得到人。
对呀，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 对。
对啊。
啊，没有，我问你好不好？你几岁了？
你听了你不要吓到啊！
哎
嗯。
哈哈哈，
啊，坐好，坐好，坐
哈哈哈哈哈
，80，
80岁，
80岁。
，80岁哦，很赞很赞。
哎。
啊，是啊，很赞的。
对，还有那个身体比较好呢。这个你带是什么东西啊？
啊啊，
เหมือนบั้งไฟเลยค่ะทุกคน
不是啊，
这个是什么东西？
他现在在访问你，那
这个是一个圈圈一个圈圈，我拿一个那个矽利康的管子上了，因为我这
要擦掉干的啦，
个长度不够长，
擦掉干的啦，
这不够长，这当然有管子不会掉的。
钓竿才不用拿在手上啊，
哦，哦，知道了，知道了。
啊，插在沙里面呢。
这个是不是以前老婆送你的？这种像是越南的，
不是，
不是？
这是真正台湾的客家人的手里，
台湾的吗？哦，
嗯，
客家里，
我看起来像是越南的，
这是客家花布，
客家。
เหมือนหมวกเวียดนามเลยค่ะทุกคน很漂亮呢。
嗯，很漂亮。这很好玩，那个狗
来来，โอ้
吓到。
哈哈哈哈哈哈！
来带给大家看一下，
啊！
带给大家看一下，有没有好帅？
我跟你讲，越南是尖尖直直的，
哦，越南是这样子，
啊嗯嗯，
哦，台湾才有这个，才是这样子，
台湾的是这样，嗯，台湾的是这样，他这个是从大陆做来的，
哦，哦。
真正台湾的它比较平一点，
比较扁呐，比较扁，哎呀，台湾比较扁。
คือคุณตาบอกว่านี่เป็นหมวกของไต้หวันนะคะ
那。
ทุกคนมันไม่ใช่หมวกของเวียดนามนะคะ ตอนแรกแอนนึกว่าเป็นหมวกของเวียดนามค่ะ เวียดนามคือมันจะเป็นแบบลักษณะแบบคือสามเหลี่ยมนะคะแต่ว่าเวียดของไต้หวันมันจะมีตรงมีพักตรงนี้ด้วยนะคะ来带给大家看一下有没有好帅
嗯，对的，当然很帅啊！
Hello，有没有好帅？嗨，哦，很帅很帅，赞赞赞。
哈哈哈，
啊，
这里有，
果粒。
但是没很多，但是很大，很好吃。那你国内外拿去市场卖，一斤卖300块。
哦，好好好，阿伯拜拜，
但是你挖不到。
阿伯拜拜，拜拜。
没有鱼，没有疤，
真的没有吗？
一里没有抓你，这个地方不好，卖卖色卖你。
นิสัยไม่ดี
有疤吗？有鱼吗？
没有ปลาเลยเหรอ
没有鱼，没有疤，你来干嘛？
今天ไม่ได้กินปลาแล้วเราวันนี้ไม่ได้กินปลาแน่เลยค่ะ วันนี้ไม่มีปลาไม่เป็นไรค่ะ เรามาเอาบรรยากาศก็ได้นะคะ
金都没有金，没有疤，怎么金呢？
ปลาไม่กินเหยื่อเลย น่าจะเป็นเพราะอากาศหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจค่ะ นู่นเพื่อนเราอีกสองคนค่ะ กำลังตกอยู่นั่นก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
啊，我比较食客水。
โอ้都是这个。
哦，等下，
โอ้
等一下，你要这样子拍。
这样有拍才比较大。哦，很大。
很大。
可怜哦，来这钓钓。
มันตัวเล็กเกินไปนะคะ ทุกคนเราก็เลยจะเอาทิ้งนะคะตอนนี้เราไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาค่ะทุกคน ปล่อยเขาค่ะไปแล้ว วันนี้ก็คงกินแห้วนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ปลาค่ะ ตอนนี้ก็แค่รอให้น้ำมันลดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันลดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยลายกันค่ะ เห็นเพื่อนเขาบอกว่าตรงนี้มีหอยลายด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ไปเก็บหอยลายกับแอนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย กังหันลมบ๊ายบาย